ว้าว ว้าว โอ้โห รู้สึกเหมือนอยู่หน้าเวทีเมื่อกี้เลยนะเอาจริง
โอ้
โอ้ แป๊บนึงนะเพื่อความคมชัดเพื่อความคมชัด ใครที่มีมือถืออยู่กับตัวทุกคนเปิดแฟลชให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมฮะ อยากเห็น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 
ใช่มันมืดมากเลยอ่ะ
ใช่ครับเอาอยากดู
แต่ขอดูหน่อย
โอ้ว้าว
ขอดูดวงดาวขอเราดูชี้แสงหน่อย มีแสงจริงหรือเปล่า
มีไหมมีไหม
ไหนขอเฉียงชี้แสงหน่อยชี้แสง
มีไหม ชี้แฉ
ชี้แสง
โอ
เฮ้ย
้
ชี้แสง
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 ว่างเลยทุกคน
แล้วเขามีสีน้ำเงินนะ
โอ้
จริงเราหยุดไปอีกนิดนึงไหม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ลองดู น่ารักมาก เลิศมากทุกคน
พวกแกสวยมากเลย
จริง
ไฟอ่ะหมายถึงว่าไฟอ่ะสวยมาก
อ๋อ
แต่ว่าหน้าแต่ยังไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรแต่เรารู้ถึงความรักที่ทุกคนมีให้พวกเรา
เอาแล้วจิกแรงมากนะ
ไม่ใช่มันไม่เห็นจริงๆ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่ก่อนอ่ะมาอยู่
อะไร
อยู่ไหนก็เหมือนกัน
เป็นฉันทุกทีเลยสินะนี่ อ่ะก่อนอื่นก่อนใดนะครับผมทักทายกันอีกรอบแล้วกันมาเพื่อน
ฮะ
Can we be
อุ้ย Can we be you เออสวัสดีครับพวกเรา
last one ครั
โอ
บ
้
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับมีความสุขไหมครับ ในเพิ่งใครอยากรู้ว่าใครเพิ่งแบบเห็น LAZ1 perform ครั้งแรกวันนี้บ้างไหมครับ
แล้วคือหลังจากนี้คือไม่อยากดูเลยใช่ไหมครับผมหรือว่าอะไรครับ
มี เฮ้ย มันมีจริงๆนะทุกคนแบบ
ทำไมที่ไม่อยากดูเหรอ
ไม่ใช่ ที่แบบเพิ่งมาดูเราวันนี้ครั้งแรกแล้วก็มา
ใช่ เพราะว่าเห็นหลายคนมากบอกว่าเกิดไม่ทัน ยุคลาสวัน
ยุคนั้น เกิดไปทางยุคนั้น
เออ
วันนี้ได้เห็นแล้วเป็นไงครับ อ้าวเงียบเลยเห็นไหม โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
เชียร์ต่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เชียร์ต่ออยู่แล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
คนเยอะมาก
เยอะมากอ่ะแล้วก็เมื่อกี้ระหว่างทางที่มากันที่เดินมาตลอดก็เห็นแฟนคลับตลอดเลยนะครับโอ้โหน่ารักกันมาก
คือตอนแรกเห็นแค่ตรงนู้นไงนึกว่าแบบมีแค่ตรงนั้นเราจะรวมพลกันตรงนั้นอะไรอย่างงี้
ลงพงกันตรงนั้น
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนแรกก็คิดว่าตรงนั้นแล้วก็เดินเอ้ย
เออคนเต็มเลย
ยังไม่ถึงว่า
ยัง
อยู่ตรงนี้
ไม่ต่างจากหน้าเวทีเมื่อสักครู่เลย
ใช
ใช่นะครับผมข้างหลังได้ยินเราไหมฮะ
่ ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยิน
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ยินเลย
อ๋อ
ไม่ได้ยินแล้วตอบได้ยัง
ได้ยินอ๋อเขาบอกไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะ
เออแล้วไม่ได้ไปตอบบอกว่าไม่ได้ยินแล้วตอบได้ยังไง
เออ เออใช่ เออ
ได้ยินไหมครับ อ่ะมีไม่ได้ยินจริงๆมีคนที่ยืนนิ่ง
เขาตอบว่าได้ยินบางอย่างเรียกสิ
ไม่หลังนู้นอ่ะแถวตรงฝั่งนู้นอ่ะเห็นป่ะที่อยู่ตรงข้างบนเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินจริงๆไม่ได้ยินจริง
ไม่ได้ยิน
ขยับขยับขยับขยาย มันเพิ่มเสียงได้อีกไหม
เอ้ย ผมว่าเรา
เอาหน้ามาอยู่ในไฟ
ลำโพงต้องหันออกนอก
โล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 
เออ เขาบอกว่า
โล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 
ใช่
โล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 
เดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวไม่เห็น
เราอาจจะต้องตั้งใกล้ๆขึ้นหรือเปล่า โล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 
ไม่ ลองดูลองส่องดู เฮ้ยเราทุกหน้าเราบ่อยเราอยากเห็นหน้าทุกคนบ้างเปลี่ยนมุมไฟเปลี่ยนมุมไฟ
อ่ะเปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือไป
ระวัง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  แต่ว่าไฟเข้าหน้าเขาหรือเปล่าเข้าหน้าเขา สว่างสว่างเดี๋ยวเขาแสบตา
เฮ้ย
สามารถปิดนี้หน่อยได้ไหม
ไปไปไป
โอ้โห เอ้ยไอ้ไฟโอ้ยแชะ
พี่อยู่ทำอะไรพี่ เนี่ย
ซึ่ง
ตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ
ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี
เอ้อ
เยอะมาก เราสามารถเดินได้ไหมดีกว่าเนาะเราจะเดินกันไหมซ้ายไปขวา
เดินนะ
เห็นหรือเปล่าน่าจะ
โอเค เอางี้หิ้วไฟสองคนหิ้วลำโพงสองคน
โอเคป่ะ
กูไฟเอง
นั้นมียกไปแล้วกัน
โอ้โห
แล้วเรามาเป็นขบวน
ไม่เรามาด้วยกันม่อนมา
บอล บอลหิ้วลำโพงเดี๋ยวเรามาทักทายด้านซ้ายก่อน
ไม่ไม่อยู่กับพี่ไง
บอลมาเร็ว
อยู่ไฟกับพี่
ไปซ้ายนะสวัสดีครับเทสทัวร์
มาเดินมา
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่เบ
ไปฝั่งสวัสดีครับ
ส ขอดูดาวในดวงตาเธอหน่อย
ไปดูฝั่งขวากันดีกว่า
ไม่แสบตาอยู่แล้วดี
Had a fuck the
อ๋อยังไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไม่ได้แกะท่า
เราถ่ายรูป
เราขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะฮะทุกคน ขอยกตัว
ได้แต่ว่าถ้าถ่ายรูปรวมอาจจะต้องผิดขออนุญาตนะทุกคน ขอไฟหน่อยนะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตส่องไฟไปหน่อยนะครับอาจจะแสบตานิดนึง ขอนิดนึงนะฮะอยากถ่ายรูปกับทุกคนจริงๆครับ ได้ไหมครับ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ รบกวนคุณพี่ข้างหลังได้ไหมครับ อ๋อเดินหน้ามาหน่อย เฮ้ยหรือว่าถ้าสมมติมันไม่เห็นหน้า เรามาถ่ายรูปด้วยกันผมขอให้ทุกคนช่วยกันเปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ
เข้า
เริ่มก่อนเลย
ให้
กลับหัวกลับหัว
สักทีได้ไหมฮะ Last kiss last kiss
ในใจฉันมีอะไรมากมาย
Oh yeah.
This is love
Last kiss
last
last kiss
ในใจฉันมีอะไรมากมาย This is love.
เดินดีกว่า ขอบคุณนะ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ยังมาหาพวกเรานะ มีอะไรอยากพูดไหมน้องเล็ก
อ๋อเมื่อกี้หน้ามืดใช่ไหม
ไฟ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 
อ๋อ เมื่อกี้หน้ามืด ครับก็ อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่คอยแบบว่าสนับสนุน laz1 มาโดยตลอดนะครับ คอยคิดถึง laz1 นะครับ แล้วก็ยังรักพวกเราอยู่นะครับผมพวกเราก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะมาเจอทุกคนแบบอย่างนี้เรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆครับผมขอบคุณครับ
ฉันเหรอ
มีเวลาน้อยมาก
ก็ ขอบคุณทุกคนที่มาหาพวกเราครับผม ก็วันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆที่ได้มาตรงนี้แล้วก็ยังเจอทุกคนให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นแบบนี้ต่อไป ก็ในปี 2026 แล้วกันเราถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ เพราะว่าวันนี้ก็งานเขาดาวน์เนาะขอให้ทุกคนได้ทำอะไรใหม่ๆในปีใหม่ๆแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ อยากให้ทุกคนได้เจอพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง นะกันที่แบบว่า รู้สึก feel like coming back home เหมือนที่เราวันนี้ได้กลับมาเจอทุกคนเหมือนได้กลับบ้านเหมือนกันครับผม
น้อยไป เวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ใช้ส่งใจ ให้เธอ เวลาน้อยไปมากจริงๆแบบ รู้สึกว่าแบบมันยังกำลังจะได้ชาร์จแบตอะตอนที่แบบ พวกเรา เอ้ยฮัลโหล ทำไมไม่ช็อต
ลำโพงมันร้องไห้หรือเปล่า
เออไม่คือตอนที่ผมอะ พวกเรานั่งกันเมื่อกี้แล้วทุกคนร้องเพลงพวกเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าทุกคนจะมีเซอร์ไพรส์ตรงนี้พวกเรามันรู้สึกว่า เออเรามองหันมองหน้ากันแล้วแบบเฮ้ย เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆเลยที่ได้กลับมาเจอทุกคนแบบนี้ในแบบที่ตรงนี้อะแล้วมันแบบ last one แบบที่ perform จริงๆอะถ้าไม่นับที่เป็น fan con ของต้าห์อู๋ออฟโรดนะฮะแล้วก็จริงๆวันนี้เราได้มาโชว์กันแบบ full performance มากๆแล้วเป็นการรวมตัวชีแสงกันแบบในรอบกี่ปีครับเนี่ย2 ปีอะ ผมแค่รู้สึกว่าผมคิดถึงแล้วก็ ชีแสงแบบ สวยมากเยอะมากแบบตลอดทางทั้งคนที่อยู่ทางไลฟ์ที่บ้านด้วยแบบขอบคุณจริงๆที่มาให้กำลังใจมาเติมกำลังใจกันวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก่อนจะจบปี 2025 นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกคนมากที่มา หาพวกเรา LAZ1 ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ให้พวกเรา LAZ1 เป็นส่วนหนึ่งในความคิดถึงของทุกคนเป็นส่วนหนึ่งใน ความทรงจำดีๆ เป็นส่วนหนึ่งในท้ายปีที่ดีแบบนี้ แล้วก็ท้ายปีที่ไอคอนสยามแบบนี้ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงที่วันนี้เหมือนเป็นหัวชาร์จที่ดีให้กับพวกเรามากๆเลย แล้วก็การที่พวกเราได้ซ้อมมาเหนื่อยมากๆในทุกๆวัน วันนี้มันได้รับ การเติมเต็มทำให้ร่างกายพวกเราไม่ปวดเมื่อยอาจจะมีเมื่อยบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร <laughs> ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันฟื้นฟูได้ดีมากๆจิตใจของเราฟื้นฟูได้ดีมากๆเหมือนกันขอบคุณทุกคน มากๆขอบคุณเลเซอร์ทุกคนครับผมขอบคุณมากๆที่วันนี้ ขอบคุณมากครับ
ก็หวังว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความสุขไปนะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันแบบนี้รู้สึกอบอุ่นมาก พวกเรา5คนอบอุ่นแล้วทุกคนรวมกันตรงนี้คงอบอุ่นมากๆ ไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพวกเราเกิดขึ้น ไม่มี เหมือนที่เคยบอกว่าถ้าไม่มี เลเซอร์มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีจุดรวมแสงมารวมกัน นั่นแหละ ใครหายกรุณาเรียกมีเป็นต่อด้วยมี
นู้นเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเดินออกฝั่งนู้นเลยนะคืนไมค์ headphone แล้วก็ออกฝั่งนู้นเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เซ็ต
เจล บ๊ายบาย